ครับการเลือกตั้งครั้งนี้ ถือว่า เป็นเพียงครั้งที่สองเท่านั้นเองที่หลังจากที่มีกฎหมายฉบับนี้ใช้นะครับก็เห็นความเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ <coughs> ตั้งแต่นู้นก่อนรัฐประหารกลับมาถึงยุคนี้นะครับระเบียบ แล้วก็โดยเฉพาะคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามในการ <coughs> สมัครรับเลือกตั้งของสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นแม้กระทั่งสสเองนะครับ <coughs> มีความเข้มข้นมีความเข้มข้นมากขึ้น คือมีความเคร่งครัดในเรื่องการที่จะให้นักการเมืองเข้ามาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยคือต้องกรอง กรองบุคคลที่มีประวัตินะครับในเชิงทางคดีมีประวัติในเชิงการทุจริตมีประวัติในทางที่ ประพฤติมิชอบในวงราชการเนี่ยกันไว้ไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้สมัครอันนี้ เยอะมากนะฮะดังนั้นนะครับการที่ใครที่จะมาเป็นตัวตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆนะครับก็ไม่เป็นบุคคลที่มีประวัติที่ที่เสียหายอันนี้ก็คือเป็นหลักนะครับเป็นหลักของกฎหมาย ในปัจจุบันนี้รวมถึงกฎหมายสสด้วยอีกอันนึงนะครับที่ที่ยังไม่ได้กำหนดวันเลือกตั้งก็คือ อบตที่ เปลี่ยนแปลงฐานะหรือยกฐานะเป็นเทศบาลนั้นจะเลือกตั้งวันไหน วันนี้ก็ก็จะมี เหมือนกับ คร่าวๆก็แล้วกันนะครับคาดการว่านะครับคาดการว่าซึ่งตอนนี้รอเฉพาะหนังสือเป็นทางการจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งการมาแต่เท่าๆที่ทราบเบื้องต้นทราบข่าวว่านะครับอาจจะเลือกตั้งในช่วงไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวคงต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเทศบาลนะครับที่ที่ยกฐานะมาจากอบตซึ่งไม่สามารถที่จะเลือกตั้งพร้อมกันกับอบตได้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับเทศบาลที่ที่เปลี่ยนแปลงฐานะนะครับคงไม่ไม่สามารถที่จะเลือกตั้งพร้อมกันกับอบตที่จะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับ วันรับสมัครต้องนำทะเบียนบ้านตัวจริงไปด้วยไหมคะ นะครับไม่ต้องครับระเบียบใหม่ไม่ต้องเอาตัวจริงไปไม่ต้องเอา ฉบับที่เป็นเล่มไป นะครับถ่าย ถ่ายเอกสารไปแค่ชุดเดียวนะครับถ่ายเอกสารไปแค่ชุดเดียวนะครับในกรณีของ ทะเบียนบ้านนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาทักทายอีกนะครับจะมาเริ่มด้วยคำถามคำถามแรกนะครับ ถามว่า ขอสอบถามครับอาจารย์อบต.ไม่มีคู่ต่อสู้ ได้เข้าคูหาไหมครับ ความหมายของคำถามนี้น่าจะหมายความว่า มีผู้สมัครเพียงคนเดียวคือถ้าสมัครนายกก็สมัครคนเดียวหรือสมัครสอบต.ที่มี เขตเลือกตั้งที่มี ได้คนหนึ่ง หมายถึงสมัครคนเดียวอย่างเนี้ย คือไม่มีคู่ต่อสู้นั้นนะ นะครับจะได้เข้าคูหาไหมหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งไหมหรือว่าให้ได้เป็นสอบตหรือเป็นนายกเลยคำตอบก็คือ ต้องมีการเลือกตั้งครับ ต้องมีการเข้าคูหานะครับ สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นจะไม่เหมือนกันกับการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าผู้ใหญ่บ้านนี้ไม่มีผู้สมัครแข่ง นะครับก็ไม่ต้องเข้าคูหา นะครับแต่ ไม่ว่าจะเป็นสอบตนายกอบต เทศบาล นะครับ อบจ กรุงเทพมหานครเมืองพัทยานะครับ แม้จะมีผู้สมัครคนเดียวก็จะต้องเข้าคูหาก็คือจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งนะครับซึ่งการจัดการเลือกตั้งนั้นนะครับผู้สมัคร จะต้อง แม้จะไม่มีคู่แข่งก็ต้องต้องผ่านสองด่าน คำว่าสองด่านหินก็แล้วกันนะครับถ้า พี่น้องประชาชนไม่รักไม่ชอบท่านหรือท่านไม่ดีพอเขาก็จะไม่ให้ท่านเป็นก็ได้นะครับฉะนั้นด่านที่หนึ่งคือ จะต้องได้คะแนนนะครับร้อยละสิบของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าร้อยคน ท่านยังต้องได้คะแนนอย่างน้อยห้าสิบคะแนนนะครับนี่คือด่านที่หนึ่งด่านที่หนึ่งไม่น่าจะเป็นห่วงไม่น่าจะมีปัญหาแต่ด่านที่สองสิครับ ด่านที่สองนั้นนะครับท่านต้องได้คะแนนมากกว่าผู้ไม่ประสงค์ จะเลือกผู้ใด นะครับหมายความว่าคะแนนไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดก็คือผู้สมัครรายใดนั่นแหละดังนั้นนะครับด่านที่สองนี้ถ้าเกิดท่านไม่เก่งจริงไม่ดีจริงไม่เป็นที่รักแล้วก็ที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชนชาวบ้านเขาก็จะไปเทคะแนนลงในช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใด นะครับไม่ประสงค์จะเลือกผู้สมัครใดพอไม่ประสงค์จะเลือกผู้สมัครใดถ้าเกิดช่องนั้นคะแนนมากกว่าคะแนนที่ท่านได้รับเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนได้รับคะแนนจากพี่น้องประชาชน ท่านก็จะไม่ได้รับการเลือกตั้ง นะครับนี่กรณีที่ท่านถามมาว่านะครับสมัครคนเดียวไม่มีคู่แข่งต้องเข้าคูหาไหมคำตอบคือต้องเข้า เข้าแล้วก็ต้องผ่านสองด่านด่านที่หนึ่งได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด่านที่สองนะครับจะต้องได้คะแนนมากกว่าผู้ไม่ประสงค์จะเลือกผู้สมัครใดนะครับ มาคำถามต่อมาครับสมัครอบต.แล้วไปเป็นโฆษกงานวัดได้ไหมครับ ได้ครับ นะครับคำเป็นคำว่าเป็นโฆษกก็คงเป็นพิธีกร นะครับไม่เฉพาะงานวัดนะครับก็งานอื่นๆงานแต่งงานศพ นะครับงาน ต่างๆที่เราเคยเป็นหรือเป็นอะไรนะเป็นหมอสูตรหมอธรรมนะครับงานแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันไหนที่เราเคยทำ ก็ยังทำได้ตามปกตินะครับขอให้ทำหน้าที่ในสิ่งนั้นนะครับอย่าก็ระมัดระวังอย่าไปหาเสียงก็แล้วกันนะครับเผื่อมันมีหมอลำมีมหรสพมีอะไรนะครับเดี๋ยวไปหาเสียงด้วยมันก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับฉะนั้นก็การทำหน้าที่เป็นโฆษกหรือเป็นพิธีกรนั้นก็ยังทำหน้าที่ได้ปกตินั่นเองนะครับ คำถามต่อมาครับเคยเป็นอบต.รองนายกอบต.มาหลายสมัย จะใส่ชุดปกติขาวถ่ายรูปสมัครอบต.ได้ไหมครับคำตอบก็คือได้ครับ นะครับทำไมได้ล่ะ ก็มันครบวาระไปแล้วนี่นะครับ เหตุที่ได้เพราะว่า เราเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราใส่ชุด แล้วไป แสดงตนให้รู้ว่าเรา ขณะนี้เราเป็นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับที่เราใส่ชุดก็คือใส่แค่ไปถ่ายรูปแล้วถ่ายทำไมถ่ายเพื่อให้รู้ว่าเราเคยเป็น เราเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเราเคยมีสิทธิ์ใส่เพื่อจะให้รู้ว่าเราเคยเป็นแล้วเราก็มาสมัครอีก แม้กระทั่งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น รวมไปถึงข้าราชการต่างๆนะครับที่เกษียณมาแล้วนะครับก็ยังสามารถใส่เครื่องแบบ ไปถ่ายรูปนะครับย้ำว่าถ่ายเครื่องแบบ สวมเครื่องแบบเพื่อไปถ่ายรูปเพื่อมายื่นสมัครอันนี้มันได้นะครับได้ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ากรณีที่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งนั้นอาจจะเข้าข่ายเป็นการหาเสียงโดยการหลอกลวงในกรณีที่ไม่เคยมีสิทธิ์ใส่ ไม่เคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นไม่เคยเป็นข้าราชการแต่ดันไปถ่ายรูปชุดปกติขาวชุดสีกากีทั้งทั้งที่ตัวเองไม่เคยเป็นแล้วก็ยังไปขึ้นป้ายหาเสียงทำให้คนเข้าใจว่าตัวเองเคยเป็น นะครับอันเนี้ยอาจจะสุ่มเสี่ยงเป็นการหาเสียงโดยการหลอกลวงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เข้าใจผิดในตัวของผู้สมัครซึ่งกรณีอย่างนี้ก็โดนใบแดงมาแล้วหลายต่อหลายคดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาห้ามคือถ้าไม่มีสิทธิ์ นะครับอย่าไปถ่ายรูปในสิ่งที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์นะครับในอดีตนะครับถ้าตัวเองเคยมีสิทธิ์แล้วก็ถ่ายถ่ายแล้วก็เอาไปสมัครแล้วก็ขึ้นป้ายหาเสียงได้อ่านี่คือคำถามนะครับที่ท่านถามมา มาต่อมาครับคำถามต่อมาครับ